อบจ นั้นเป็นของเรา ก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ Covid-19 ระลอกใหม่ ซึ่งต้นตอมาจากสถานบันเทิงในกรุงเทพมหานคร และแพร่ระบาดไปอย่างรวดเร็วในจังหวัดต่างๆ รวมทั้งการระบาดสู่สถานบันเทิงในจังหวัดชลบุรี และแพร่เชื้อไปยังผู้สัมผัสใกล้ชิดในจังหวัดชลบุรี ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 ถึงปัจจุบัน มีแนวโน้มผู้ติดเชื้อสูงขึ้นกว่าระลอกที่ผ่านมา และมีความรุนแรงกว่าเดิม องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ภายใต้การบริหารงานของนายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ไม่ได้นิ่งนอนใจ มุ่งเน้นให้ความสำคัญต่อสุขภาพของประชาชนชาวจังหวัดชลบุรี มาเป็นอันดับแรก ตามนโยบายด้านที่ 1 นโยบายด้านสุขภาพ และการพัฒนาคุณภาพชีวิต ที่จะส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือทุกภาคส่วน ในการป้องกัน ควบคุม รักษา และเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส Covid-19 เพื่อสร้างความปลอดภัย และมั่นใจให้แก่ชาวชลบุรี และเป็นการเสริมมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด Covid-19 ให้ทันท่วงที โดยการจัดทีมลงพื้นที่พ่นยาฆ่าเชื้อ Covid-19 ตามพื้นที่เสี่ยงต่างๆ อย่างเร่งด่วน
ขณะนี้นะครับก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าเรายังจะต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเหมือนกันนะครับเพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยแต่ละวันก็หลักร้อยคนอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก็ลดลงบ้างเป็นบางวันนะครับแต่ผมมั่นใจว่าคงจะลดลงเรื่อยๆนะครับในขณะนี้นะครับก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนนะครับทุกคนได้มีความระมัดระวังเราต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับสำคัญก็คือสวมใส่หน้ากากตลอดเวลานะครับออกจากบ้านเนี่ยหรือแม้แต่อยู่ในบ้านถ้าอยู่กันหลายคนก็ต้องใส่หน้ากากไว้ด้วยเช่นเดียวกันอันนี้เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับเรื่องหน้ากากล้างมือบ่อยๆนะครับถ้าไม่จำเป็นที่จะออกไปในสถานที่แหล่งชุมชนก็ขอให้งดเว้นนะครับอันนี้สำคัญอย่างมากนะครับก็ขอให้ทุกคนนั้นเรียกว่าร่วมแรงร่วมใจกันนะครับรวมทั้งในขณะนี้นะครับทางชลบุรีเองก็ได้มีการตั้งโรงพยาบาลสนามอีกหลายๆแห่งนะครับซึ่งโรงพยาบาลสนามเนี่ยนะครับทุกๆแห่งนั้นนะครับก็จะพยายามเตรียมไว้ในการรองรับผู้ป่วยนะครับในกรณีที่เตียงของโรงพยาบาลไม่พอจริงๆฉะนั้นเนี่ยนะครับอยากจะรณรงค์ให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับถ้าใครที่จะอยากจะบริจาคสิ่งของนะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มนะครับหรือว่าของใช้อาหารต่างๆเนี่ยที่จะให้กับทางโรงพยาบาลสนามต่างๆเนี่ยนะครับก็สามารถบริจาคได้นะครับที่โรงพยาบาล ศูนย์ชลบุรีนะครับหรือว่าพื้นที่ที่เป็นโรงพยาบาลสนามของจังหวัดชลบุรีด้วยนะครับ
อีกทั้ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จัดฉลามชล รถพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อที่มีประสิทธิภาพ และรวมกำลังเจ้าหน้าที่บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อตามพื้นที่เสี่ยงต่างๆ เช่น ตลาด แหล่งชุมชน หน่วยงานภาครัฐ และจุดเสี่ยงอื่นๆ ทั่วจังหวัดชลบุรี เพื่อยกระดับให้จังหวัดชลบุรี เป็นเมืองที่ปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของไวรัส Covid-19 จังหวัดชลบุรีจะยังคงดำเนินการค้นหาผู้สัมผัส และค้นหาเชิงรุกอย่างเข้มข้น เพื่อนำมาตรวจหาเชื้อ Covid-19 และนำมารักษาไม่ให้แพร่ระบาดต่อไป ขอความร่วมมือบุคคลที่ไปเที่ยวสถานบริการตามประกาศ หรือสถานบริการในกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลเข้ารับการตรวจหาเชื้อ Covid-19 เพื่อเข้ารับการรักษาไม่ให้แพร่เชื้อต่อไปสำหรับผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ติดเชื้อ Covid-19 ต้องมีการกักตัวอย่างเข้มงวด ไม่ออกไปแพร่เชื้อ แม้การตรวจครั้งแรกจะไม่พบเชื้อ แต่มีหลายๆรายตรวจพบเชื้อในครั้งที่ 2 ระหว่างการกักตัว 14 วัน ทั้งนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี มีความห่วงใยถึงสุขภาพและความปลอดภัยของชาวชลบุรี จึงขอความร่วมมือทุกท่าน ใช้ชีวิตวิถีใหม่ สวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยเมื่อออกนอกบ้าน หรือเดินทางไปยังที่สาธารณะ และทำความสะอาดล้างมือบ่อยๆ รักษาระยะห่างทางสังคม 1-2 เมตร หลีกเลี่ยงสถานที่แออัด และหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้า ตา จมูก ปาก ชัยชนะจากการต่อสู้กับเชื้อ Covid-19 ขึ้นอยู่กับเราทุกคน ช่วยกันปฏิบัติตนเพียงเท่านี้ ในชีวิตประจำวัน ก็สามารถห่างไกลจาก Covid-19 สามารถยับยั้งการระบาดของโรคได้เร็วยิ่งขึ้นอีกด้วย และถ้าไม่จำเป็นต้องออกไปไหน ก็ให้อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ เพื่อเราทุกคนกันนะคะ
อบจ.นั้นเป็นของเรา ก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ